สวัสดีครับ ก็ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็มาพบกับตามฟาร์มนครพนมอีกแล้วนะครับ ฟาร์มเลี้ยงหมูป่านะครับ ก็มีหมูป่าหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ช่วงนี้ก็ ฝนตกนะครับที่จังหวัดนครพนมนะครับ ก็ อากาศแปรปรวนนะครับ ช่วงนี้ก็จะมาเยี่ยมน้องหมูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปไปดูกันนะครับ นี่นะครับ โอ้โห โตเร็วมากเลยนะครับ นี่ก็น่าจะพร้อมขายเลยนะครับ ถ้าขายจริงๆก็ สามถึงห้า โลเนี่ยก็เริ่มขายได้แล้วนะครับ เนี่ย อันนี้เพิ่งเดือนเดียว หรือว่ายังไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำนะครับ คอกนี้ที่คลอดออกมา ลูกโตเร็วมากครับ ก็พร้อมขายแล้วนะครับ อีกสัก สัปดาห์สองสัปดาห์ก็น่าจะแบบพร้อมขายยิ่งกว่านี้นะครับ เดี๋ยวไปดูข้ออื่นกันต่อนะครับ ก็นี่แหละครับ หมูป่านะครับ เลี้ยงง่ายนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายโตเร็วนะครับ ก็รายได้ดีนะครับ นะครับ เดี๋ยวไปดู นี่ นะครับ โอ้ยตัวนี้นะครับ เด็กๆก็กำลังนอนอยู่เลยนะครับ ก็อากาศดีครับ เด็กๆก็จะนอนพักผ่อนกันนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูอีก นะครับ ก็ตอนนี้ก็เด็กๆก็ยังไม่ค่อยวิ่งเล่นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าฝนมันตกเพิ่งหยุดนะครับ ก็นี่นะครับ หมูป่านะครับ การดูแลก็ดูแลง่ายนะครับ เลี้ยงง่ายนะครับ รายได้ถือว่าดีไหมนะครับ ผมว่าดีนะครับ ดีมากเลยนะครับ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้นะครับ คนก็หันมาบริโภคหมูป่าเนี่ย มากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเอาไปทำเป็นหมูหันนะครับ เพราะว่าเนื้อของหมูป่าเนี่ยครับ ก็จะมีความแน่นกว่าหมูพันธุ์นะครับ แล้วก็หนังนะครับ ก็จะหนากว่าแล้วก็กรอบกว่านะครับ ชั้นไขมันใต้ผิวหนังก็จะน้อยกว่านะครับ ทำให้การเอาไปทำหมูหันเนี่ยอาจจะอร่อยกว่านะครับ หรือว่าขึ้นอยู่กับคนชอบนะครับ สำหรับผมที่ทำหมูหันขายมานะครับ ลูกค้าก็ชมนะครับว่า หมูเนี่ยอร่อยนะครับ แล้วก็หนังกรอบนะครับ มันน้อยนะครับ กินได้เยอะนะครับ ไม่เลี่ยนนะครับ เนี่ย ตอนนี้เด็กๆก็กำลังกินนมนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับ ตลาดหมูป่าเนี่ยมันกว้างนะครับ เราสามารถขายให้ทั้งพ่อค้าคนกลางนะครับ ขายปลีกได้นะครับ แล้วก็ หรือว่าอาจจะขายส่งนะครับ ก็มีคนมารับซื้อนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ถือว่าตลาดเนี่ยก็กว้างพอสมควรนะครับ สำหรับใครที่อยากเลี้ยงนะครับ เริ่มแรกผมแนะนำให้ลองเลี้ยงดูก่อนนะครับ สัก ตัวสองตัวนะครับ ที่เป็นแม่พันธุ์นะครับ แล้วก็ พ่อพันธุ์นะครับ หรือว่าเราอาจจะเริ่มเลี้ยงลูกมันก่อนก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า เริ่มแรกที่ผมเลี้ยง ผมก็เริ่มเลี้ยงจากมี แม่พันธุ์หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ลูกที่ติดมากับแม่พันธุ์อีกหกตัวนะครับ ก็เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ขยายขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมมองว่าโอกาสเนี้ย มันอาจจะมันจะเป็นโอกาสที่สร้างรายได้ให้ผมเพิ่มขึ้นได้นะครับ ผมก็เลย เลี้ยงเพิ่มนะครับ ก็หลังจากที่เลี้ยงมาประมาณปีกว่าๆนะครับ รายได้ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ผลตอบแทนถือว่ากำไรงามเลยแหละครับ ก็ การเลี้ยงนะครับ การดูแลก็ไม่ต้องดูแลมันเยอะเท่าที่ควรนะครับ ก็ดูแลแบบง่ายๆครับ สบายนะครับ เพราะว่าหมูป่าเนี่ยก็จะสุขภาพร่างกายแข็งแรงกว่าหมูพันธุ์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องอาหารการกินนะครับ อาหารการกินเนี่ย ก็ง่ายกว่านะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องให้หัวอาหารตลอดนะครับ ผมให้เป็น รำข้าวกับต้นกล้วยสับนะครับ ที่เป็นอาหารหลักของฟาร์มของผมนะครับ แล้วก็เสริมวิตามินให้บ้างนะครับ เป็นบางช่วงนะครับ แล้วก็บางช่วงก็จะมี อาหารมาผสมบ้างนะครับ แต่ว่าอาหารหลักจริงก็จะเป็นต้นกล้วยสับนะครับ แล้วก็ บวกกับรำข้าวนะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาในท้องตลาดมันก็ไม่แพงนะครับ ส่วนต้นกล้วยก็มีญาติญาติกันที่ปลูกต้นกล้วยแบบนี้ครับ เขาก็จะมาเรียกกลับไปเอานะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมใช้ให้อาหารมันเนี่ยครับ ก็จะมีผักตบชวานะครับ เพราะว่านะครับอยู่ในสวนผมเนี่ย ผมจะปลูกมีสระน้ำอยู่สองสระนะครับ ก็จะเอาผักตบชวาเนี่ยครับมาลงนะครับ แล้วก็ให้ผักตบชวาเนี่ยเป็นอาหารอีก ทางเลือกหนึ่งนะครับ เพื่อจะประหยัด งบประมาณนะครับในการดูแลนะครับ แล้วก็ลดต้นทุนต่างๆนะครับ ก็จะทำให้ได้กำไรเยอะขึ้นนะครับ เนี่ยครับ แต่ละตัวก็ตอนนี้เด็กๆก็กำลังสวยเลยนะครับ ก็บางตัวผมก็จะเก็บไว้เป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขยายไปเพิ่มนะครับ ซึ่งผมมองว่าตอนนี้ผมน่าจะขยายเพิ่มได้อีกนะครับ เพราะว่าตลาดก็โอเคแล้วนะครับ เข้าถึงตลาดได้แล้วนะครับ ในช่วงแรกผมก็ใช้ความพยายามเยอะหน่อยนะครับ เพื่อจะศึกษานั่นศึกษานี่ครับ ตอนแรกก็ มาตอนแรกเลี้ยงมาก็ ท้องแล้วก็คลอดแล้วก็ตายเยอะก็มีนะครับ เพราะว่าผมไม่ยังไม่เข้าใจบริบทในการเลี้ยงครับ แต่ตอนนี้เข้าใจบริบทในการเลี้ยงแล้วก็โอเคนะครับสำหรับใครที่สนใจที่จะเลี้ยงนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ สอบถามข้อมูลได้นะครับ หรือว่าใครที่เลี้ยงอยู่แล้วนะครับ หรือว่ามีอะไรมาแลกเปลี่ยนแบบนี้ครับ ผมก็ยินดีนะครับที่จะแลกเปลี่ยนกับทุกท่านนะครับ ก็ช่วงนี้ก็บรรยากาศหน้าฝนเนาะก็ จะ คอกก็จะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับ ก็ ยังไงนะครับก็ ฝากนะครับทุกท่านนะครับว่าหากต้องการอาชีพเสริมอาชีพหนึ่งที่คิดว่า ไม่ใช้ต้องไม่ต้องใช้ต้นทุนเยอะนะครับผมมองว่าหมูป่าเนี่ยนะครับตอบโจทย์นะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับหรือว่าติดตามทางเพจ Facebook นะครับตามฟาร์มนะครับฟาร์มหมูป่าจังหวัดนครพนมได้นะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ